นะครับ สวัสดียามเช้าครับทุกท่านครับ เห็ดระโงกครับผม เห็ดระโงกครับ เห็ดระโงก ยางนาครับ ต้นนี้ครับ อายุ 3 ปีนะครับ เคยใส่เชื้อเห็ดระโงกไว้เมื่อปีที่แล้วนะครับ โอ้โห นะครับ นี่นะครับ สองนะครับ ต่อไป สามนะครับ สี่ ห้า หก โอ้ย สุดยอด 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 สุดยอดมากนะครับ 3 ปีครับ สูงประมาณแค่ 2 เมตรนะครับ สุดยอด สุดยอดนะครับ โอ้โห มาแล้วครับ มาแล้วครับ แผนกนะครับ เก็บนะครับ